นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Bacon Chain นะครับ วันนี้เราอยู่กันในแมพ Sakura Stand นะครับ เราจะมารีวิวตัวใหม่นะฮะ ซึ่งก็ไม่แน่ใจมันนะฮะว่ามันจะเป็นตัวใหม่ไม่ใหม่นะฮะ ซึ่งมันเป็นปืนนะครับ เป็นตัวที่สามารถหาได้จากการสุ่ม stand ทั่วไปนะฮะ ก็จะมีโอกาสได้มันมาในครอบครองแล้ว โอเคครับ เริ่มจากการ summon มาก่อนเลยนะครับ กดมาปุ๊บ ก็จะเป็นการเอาเอาปืนขึ้นมานะครับ ตอนท่าวิ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ยิงยิงธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นท่ายิง damage คนละสามนะครับ ต่อไปจะเป็นการกด Z นะครับ เหมือนว่า Z จะเป็นการเล็งนะฮะ ช่วยเล็งได้อยู่ damage คนละสามเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรมาก กด E นะครับ เป็นการยิงไปนะประมาณ สามสี่ น่าจะห้านัด ต่อไปกด R นะครับ ยิงหนักนะครับ จะทำให้ศัตรูนั้นนะครับที่สามารถบล็อกได้นะครับ ตัวที่บล็อกได้นะครับ จะตีเข้านะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับตัว T ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่กดเดียว ก็เป็นการยิงเหมือนเดิมนะสามนัดนะครับ กด Y เป็นการยิงนะครับ ไปข้างหน้าตัวละครตัวที่ผมเล็งใช่ไหมผมเล็งตรงนู้นมันก็ไปตรงนี้นะครับ โอเค แล้วกด G นะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ เป็นการ headshot นะยิงยิงหัวนั่นแหละ ไม่ใช่ Free Fire แต่เป็น Roblox นะ skill ถึงว่าสวยดี นะฮะ skill สวย แล้วผมนอกจากนั้นไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วแหละ เพราะที่ผมพูดมาก็มีแค่นั้นแหละ อ่ะ มันก็ยิงได้ damage ทีละสาม ซึ่งทุก skill จะมี damage ทีละสามนะครับ ถ้ากด Z นะจะเป็นการเล็งยิงนะฮะ ซึ่งการเล็งยิงนั้นจะเป็นสิ่งที่เล็งยิงได้ยาก แต่เอาเถอะครับ มันเล็งยากแต่ผมก็แล้วแต่นะว่าจะใช้ในทางไหนนะ สาย พี วี พี หรือจะยังไงก็ได้ ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็คลิปนี้คงมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก แค่มารีวิวนะครับ ตัวใหม่ โอเค บ๊ายบาย